ขอเสียง FC โตเกียวหน่อยเร็ว ขอบพระคุณค่ะ การจะน่าลูกบนค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะแม่เนาะ
สะอ่อนเล่าหลายพี่น้องจะแม่นรอ
FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
รอมากรอมากรอมาก
FC โตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะฝากเนื้อฝากตัวน้ำแน่น้ำแม่แม่เด้อนี่ล่ะหมอลำน้องไม่ได้แม่หมอลำก่อนน้อง
ผู้ใหญ่บ้านรอหลายพี่น้อง
โอ้ อยากมองมาโอ้โห ก็รักแท้แต่ว่าไอ้ก็โซ โอ้ตะวันแค่ตะวันเด้อโอ้
เอากับแม่นกเอากับแม่นก
เห็นได้
เป็นเพื่อนแม่นก
ให้มาแรงคม ว่าเรา ไอ้เป็นพ่อที่นายตอนยืนทางบอกเลย ทางเดินไอ้ของเรา กันมา อาทุกกิติเชิญพักผ่อนค่ะอ้าวเงามาเด็กอาจารย์ก็ดีเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วออกมา
คนจนเที่ยวผมมีแห้งกับน้ำตายังบ่อยู่คนจนเที่ยวผมมีแห้งน้ำตายังบ่อยู่ต้องว่าไอ้
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
น้ำบ่อยู่มาทนเจ็บบางคนน้ำท่วมตัวในเจ็บปานใดก็จะทนบ่ได้เอาเพชรไปสีแดงเจอไม่เอาลงตาหัว
มาพี่ยังน้อย
มาขึ้นตัว
น้องยูริกับครูชินจังจ้า
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็น เป็นดิน
พ่อคนดังจ้า บอสโน้ตบอสโน้ต
เป็นไป มีแต่แล้วผู้แล้วผู้แล้วผู้แล้วไปเลยไปแล้วในหัวเขาเจ็บใจเราเข้ามาประตูเหมือนจะได้ยินจนมายังเสียน้ำแต่เทียนบ่รอถ้าพออยากเห็นฟันมาพอให้มารอให้น้อยอยู่ข้างดินดี
รอรอรอ บอสโน้ตนะคะ
นัดกันโยขันทะเล นัดกันโยขันทะเลทะเลมาเจอ
คนหล่อคนหล่อ
อีกสักครู่นะคะก็จะเริ่มในส่วนของการมอบโรงทานนะคะให้พี่น้อง
คนสวย
สุภูสุคนที่มาร่วมงานบุญ
สวยคนสวย
ใจเย็นนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราที่มาร่วมทำบุญ เหตุบุญเหตุลงทานน้ำกันนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคน
จับมือผู้บ่าวพี่น้อง
ที่มาร่วมงานในวันนี้กัน
ขออนุญาตเช็ค sound สักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ
ลูกชายลูกชาย ยูริครับน้องยูริน้องยูริน้องยูริ บักลาหันหน้าให้แม่จักบาทได้ลูก
พี่น้องมาก่อนหมอลำน้ำเด้อมาคุณ
พี่น้องสองเต้า
เซฟเจ้าของน้ำเซฟลูกหลานเจ้าของน้ำนะคะ
แอบถ่ายคลิป
ไว้เวลาสักครู่จะประกาศข่าวบรรยากาศนะคะ ประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ
เอาพี่น้องเบิ้งผู้บ่าวคุณน่ะ
อีกสักครู่นะคะเราก็จะได้รับชม
ผู้บ่าวโตเกียวผู้บ่าวโตเกียวมิตรพูรอๆเด้
หมอลำกลอนประยุกต์มวลนะคะพี่น้องขารอสักครู่
อ
ในส่วนของข้าวสารจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะตอนนี้นะคะเข้าแถว 4แถวเท่านั้นนะคะ
สวัสดีครับ คนหล่อ แอบถ่ายคนหล่อ น้องบอลน้องบอล
4แถวเท่านั้นรับคนละ 1 ถุงนะคะ
น้องบอลของน้องซีแกม เต้าพี่น้องเวฟ
รับคนละ 1 ถุงนะคะขอให้เป็นระเบียบนะคะ
นี่เพื่อนน่ะ
ส่วนวันนี้นะคะมีผู้ใหญ่ใจดีเยอะแยะมากมายที่มาร่วมทำบุญร่วมโรงทานนะคะจากบ้านฮักต่างๆของศิลปินและแดนเซอร์นะคะรวมไปถึง
มาแวะซุ่มพี่มาแวะซุ่มพี่ กำลังเฮ็ดซอยกัน
สปอนเซอร์ใหญ่ใจ หลายท่านด้วยวันนี้มาร่วมทำบุญ
ลงทานลงทาน มากมาก ของพี่แบมพี่แบมเอามาไว้กับน้องซีแกมนะคะ พี่โรงทานน้องซีแกมกับพี่แบมอยู่ด้วยกันนะคะ มาฝากให้คุณย่ากับ คุณย่า แจกให้ค่ะ คุณย่าแจกให้ พี่น้องบรรยากาศโรงทานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แม่แม่ FC มาหลายค่ะแต่ว่าตอนนี้บอกบ่ฟังจ้ะ บอกว่าบ่ทันได้แจกแต่ว่ากะสิเอา จ้าให้บอสบิ๊กแจกข้าวสารก่อนค่ะแม่ จ้า บรรยากาศอันงานอันเสาเอกเสาโทผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้าพี่น้อง
โอมนมัสสะ อาธิปติข้าแต่พระศรีปีพิทักษ์พิสิทธิสุทธสุทนางพิสาคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสรราธิบดี บรมปรเมศสุรสัพพวรสริตดำรงศักดิ์และเอกอัครวชิระหัตถวัชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราช
เดี๋ยวเด้อจ้า อันเมื่อกี้นี่มาจ้าลูกเมื่อกี้นี่จ้าเดี๋ยว
แรอมรนิวาสสัปดาห์พิธีเลิก
พี่น้องคุณอ่ะคนหลายแห้งคนหลายแห้งจ้ะ
ในภูมิโลกนี้และโลกหน้าก็ดี ในกาลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพีการบูชายาคพิธี
แม่พึ่งใช่แม่พึ่งไหมแม่พึ่งมาแล้ว
ตามคติประเพณีบรรคาลัย วิสัยจารีตโบราณ
เอาแม่พึ่งทำไมเข้ามาโชคดีจังมีที่จอดเลย
ขอเดชานุภาพอภินิหาร สัพพะอำนาจอภินิหารธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์
สะอ่อนหลายพี่น้องสะอ่อนหลายคุณอ่ะ
จงประสาทประสิทธิ์กิจในโรงพิธีอิสรานุภาพขอพรเท้า
สะอ่อนแห้ง
แต่ว่าก็ยัง เผลอไว้เผลอเนาะแม่เนาะก่อนสิไปสิมาให้ไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตามหีบขีดตามข้องบ่หลองบ่งอสะกอนจ้างหน่อยจังไผเว้าน้ำพอน้ำเมียเฮาผู้ใดอีหยังเสียก็พักไว้สะก่อนเด้อบาดนี้ให้หมอลำลำจังหน่อยสะก่อน พมตาให้สะท่าจำไว้ขามเลี้ยงบ้านอยู่ขึ้นตำบลขามเลี้ยงบอกไว้สะท่าได้จือจำส่วน
สวัสดีจ้าแม่แม่พ่อล่ามาแล้ว เจอน้องสกายค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเราไปนี่
อำเภอว่านันกันทลาวิชัยเด้อแม่เด้อขึ้นจังหวัด
คนหลายเนาะคนหลาย
ก๋วยเตี๋ยว
มหาสารคามให้จือจำน้ำบ้านกันมันไปทางพุ่นให้ไปหามาแม่ถือเป็นญาติพี่น้องสองขังยาโสไล
ใครยังไม่กินคุณอาคู่ชินจังอ่ะ คู่ชินจังแอบกินก๋วยเตี๋ยว พอล่า
ขั้นเพิ่นเห็นผมนั้นก็ให้ทักทายเด้อลังเทตัวผมเผลอจือคนหลายหน้าบ่อาจพันละหน้าใดคนหลายจำยากขอให้ฝูงพี่น้องเป็นขางเจอผมและเป็นขางจือผม
เจอ น้องสกายครั้งแรกค่ะ ตั้งแต่เพิ่นเข้ามาครั้งแรกที่ ได้เจอ อันนี้รถน้องใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวมาละก๋วยเตี๋ยวไก่
บ้
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
มาละ
านน้อง
โอ้ยหมอแค้นก็ได้
บ้านลิงน้อยน้องสกาย
มันเหย้ารถแต่เมื่อคืนนี่บ่ท่านได้นอนได้เนี่ย
บ้านลิงน้อยน้องสกาย ได้ก๋วยเตี๋ยว
มาแต่ปลากินล่ำอยู่ปลากินแล้วกันแว่เขาเฮี้ยนอาบน้ำข้าวเดียวกับลวงมา
โอเคครับขอบคุณครับเราเจอกันครับ โตก็มาเอา
อาจารย์ตั้งช่วง
น้ำกับขนมนะครับ
นายจอมีลูกแมวขี่รถครับผม
กินไหมก๋วยเตี๋ยวน้องเอามา
ไทยหน่อยนึงครับ
แซ่บบ่ครับ น้องยาแอดมินนะครับ
ครับ
พี่ลูกเดี๋ยวไทยไปเลย
คนรอขึ้นหลายได้พี่น้องเดี๋ยวนี้
ตายแดดแล้วครับตอนนี้
ตายแดด หัวฟูหัวหยองคือกัน คนรอขึ้นได้พี่น้องเดี๋ยวนี้ รอหลาย
หอดใจละพวกหอดใจพามมันขับขึ้นรถ
ตาบวมแห้งครับ
บ่เห็นกันโดนตั้งแต่บ่มีโรงละคร
ยี่หลีครับบ่ได้เห็นกันกับบ่มีโลแล้ววัน
ปานไหนเพิ่นสิจัดอีกโรงละครมื้อใด
เดือนหน้าครับเดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้าครับ
ช่วงนี้งานหลายเนาะ
เดือนนี้เต็มแล้ว
นี่หนังแล้วนี่หนังหนา 194
แอบถ่ายคู่ชินจังพี่น้อง แอบถ่ายคู่ชินจัง
ถอยรถครับผม
อยู่ใส่โอ้บ่เห็นหุง แอบถ่ายคู่ชินจังเพิ่นแอบกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเพิ่นไม่แอบกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเมื่อยลงทานเมื่อยแห้ง
มีรถขั้นข้างหลังบอกว่าอะไรครับ เลขทะเบียน 2ขอไข่ขอฐาน1194กรุณาอย่ารถด่วนเอายังหมอเจ้า
เอาน้ำไหมครับ
เอาพี่พาราขอบคุณครับ
น้ำเอาไหมเอาไหมเอามาให้
ได้เดี๋ยวเบียร์ปลาเดี๋ยวไปเอาเองน้ำยังในเบียร์ปลา
วันทันเหตุการณ์
มีน้ำผึ้งมะนาวไหมครับ
มี
อันนี้เป็นหมอลำก่อน
ได้ครับน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวเนาะ
โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
เอาน้ำผึ้งมะนาวแก้วหนึ่งให้ครูจินจังหน่อยค่ะ
นางสาว นิ หินกล้า
ลูกกันเลยว่า
กระเป๋าตังหายสีดำ
ขอบคุณค่ะ เอาน้ำมาให้ผู้บ่าวพี่น้อง
ขอบคุณนะครับพี่พอล่า
กระเป๋าตังหายนางนิพาหินกล้า
ลงทานพี่พอล่าใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
ขอบคุณนะครับขอให้
กระเป๋าตังหาย
ร่วม
เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับพี่พอล่า
สีดำพี่น้องครับผู้ใด กระเป๋าเอาไปขึ้น
ขอบคุณครับ
อยู่นำกันมาตลอดเลยอยู่ด้วยกันมาทุก
ฟังล่ำครับ
EP อยู่นำมากันตลอด
หัวเปียก จะเห็นหนาไ่เห็นหนา
โอ้ชื่นใจมาก
แซ่บบ่
น้ำผึ้งมะนาวอร่อยมาก มะขม
อันวันเกิดไปยังค่อยไปจัดไก่แท้ให้จังไดสิได้ไปนำ
เอาครับ แม่ครับของอันนี้ของ อันนี้ของคุณแม่แม่ เพราะว่า FC กลุ่มเนี้ยก็เจ้าอยู่ทางกรุงเทพนะครับ
น้องยา โอ
เพราะว่าวันที่14มันสิได้เดินทางไปน้ำไปเวียดนามไปนอนอยู่กรุงเทพเมื่อนั้นก็เลยไปจัดอยู่พุ่น
้ เตี้ย ก็ว่าอยู่
แม่ครับแม่
เป็นหยังค่อยได้ไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพ
ได้แล้วมาเอาแม่ ได้แล้วมาเอา
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแม่เกด
โอ้ของแม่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  น่ะคล้ายๆกันลืมข้าว
หมอลำก่อนสมัยตะกี้เฮ็ดจังซี่ล่ะเนี่ย สมัยตะมีแค่เต้าเดียว
ขอบคุณครับน้องสกายขนมมาแจก
ผมก็เกิดบ่ทันดอกคิดว่าซื่อๆเมื่อนี้มีโอกาสมาสาธิตสู่พ่อสู่แม่เฮาฟัง
ป้าได้ลงทานน้ำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้อง
แจกคนสวยแจก
ขอบคุณครับขอให้ปังๆนะครับ
คนสวยชื่ออะไรคะ
โอ้ย
วันเขียวงาม
ศิลปินมาบุกอัน
ตามองดูสัตว์ปูนาสอดใส่สวรรค์อยู่ตะคงแมงเด็กก็สอดใส่คนตรง
รถ ลงทานของอัน
บรรดาแม่งนั้นเร็วได้ประลงทางทอง
พอลล่า กับแม่เกดคณะ
มันห่วงไอเอาอันนี้มันเห็นดอกอีหยังละตี
ครูจูนี่กับ
เงินเลยสู่หูตัวเองแก้มลำที
น้ำอุ่น จ้ะ
มันห่วงไม่อินลีกันได้ดวงสั่งไม่ถึงในดวงดง
ได้แล้วบอกพ่อบี
คงนางใด
ได้หั่นขนม
มันยันต่อยกันต่อละบ่ต่อกันปีนบ่ละปีนตำตกกระตะพักกันตกกองละมาตองต่อยอยู่ประตูขังตีนแก่ตูแกตัวมาตรงละเตรุงรุง
หยิบเลยจ้ะหยิบเลยหยิบเลยขนม
อันนี้ได้ยัง
คนก็ได้ทงดูว่าพุงหง
ขนมได้ยัง
เมืองลาหงปอกให้ฉันเดินเดียวในไพ่เขียวมีหมุสมาเดียวละพระเซลสมไม่ก่อนเป็นสะบวนหันว่าละหันเมืองแต่กระเบียนอดนหอบตรง
โอเคค่ะ ครูจูนี่มาบุกน้ำ ขนมมาเอาน้ำผึ้ง
ดวงไม่ในเราเอากระสันอาจจันตวงเจีย กันตวงเจีย
ครูจูนี่กับน้องน้ำอุ่น
จางใจผู้เจียละจาผู้ทองตนตาพระโดนดันภูมิเดียวเจ้ากอบกลุ่มละกุมขอบกุมกันว่าละหันเดินหางตาแห้งเหินหันผู้หาปอตมาน้องมีนำบ่อนักคำมืดแล้วก็เศร้าหันกาบนอนฉันเดินจนมาจากบ่อละเมืองมาฉันเดินจนจากบ่อละเมืองมาเอาหมู่สักุณาเป็นพวงในไทยตกไปไกลแสนกะขนิ่งถึงบ้านดามบ้านนั้นเร็วฟังเสียงหมาในห้อง
มาเอาขนมจ้ะกับน้ำผึ้ง จะแม่นมิตรภูมิงามๆรอๆ
รถแล้ว
กันลิงลมลัดลิ้วลิงละลิ้วนั้นแล้วก็ลมดันลิ้วหัน
น้ำอุ่นน้ำสั่งหรือยัง น้ำหมดหรือยัง
ดันดวนไปดันดวนไปผู้ไก่ยังเดียวทั้งหมอลำกับที่ลงเจอกอดแดงกับว่าท่านดกก็ที่เห็นตื่นแต่ละแดงใหญ่
บ่อยอีหยังงานบุญงานทานสิไม่คนด่าเอ้ยบ่เบิ่งติบุญน่ะคนเต็มอยู่ อายคนพี่น้องศูนย์
เป็นมาเร็วให้ไล่เอาโอตั้งตาเจ้าว่าเศษมา
ศูนย์อีกแล้ว ศูนย์ไหไผมื่อนี้ศูนย์ไหไผ
ศูนย์ให้เจ้าของนี่ล่ะ
หันตีสันเมืองบนหนีไปไม่ใช่บน
ครับ
ออมอดมาแล้วบอกออมอด
อุตมาตามหาตั้งกองบุญขึ้นมาในดวงทั้งกองแก่ตัดแสงดูเกิดเกิดที่เขาตรงมาละลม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 ลมพันต้องไปตรงให้เงาเป่าหมอลำบักยา
ขอบคุณค่ะบอสโน้ตค่ะน่ารักมากน่ารักมากค่ะ
เข้าบ้านให้
ปากตั้ง ปากตั้งหันบ่ละเบิ่งด
คนเบิ่งหลายอยู่เด้
ู
เคยเห็นช่องแม่จะเทื่อบอก
ครูจูนี่กับน้องน้ำอุ่น
ยัง
ตาหักแห้งพี่น้อง
บ่เคยเห็นช่องแม่จะเทื่อ
ก็เป็นแนวนี้ถ้าได้ยินเสียงเพลง
ลำก่อนท่านได้ประกาศ
เอามาขึ้นแนวเนี่ยไป
มาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ประกาศซุปเปอร์ฟ้ามีตาแดดกับฝนซุปเปอร์คนฟังหมอลำและกับป้อนมันม้วนใส่กัน โชคดีปีใหม่ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมาให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน
แม่เกดขอเบอร์ผู้บ่าวแล้ว
ความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อมาฟังหมอฟังลำมื้อนี้มาเอาบุญน้ำโตเกียวมิวสิกมื้อนี้มาเอาบุญน้ำพยาบาลฟินแลนด์มื้อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเบิดสู่ผู้สู่คนสา
โอ้ยเนาะ
เอาคลิปพวกเราไปลงเยอะมากโอ้ย
อากาศสดเสียงไม่
คุณแม่ คุณแม่ก็เดินไปบอกกันเพื่อนติดตามได้ พอลล่าสายล้อค่ะพอลล่าสายล้อ
เขาได้1,800แล้วตัวเอง
ยินดีด้วยนะคะ
มันก็ยืนเข้าแถวฟังล่ำเป็นระเบียบดีแต่
น้องสกาย
ไม่หนาลงท่านนะ
ค่ะ
ต่อแถวเอาก็จะได้เดินเบิ่งหมอลำไปน้ำ
อ่า สวยมาก
มองในความคิดดี สมควรเสียเป็นผู้นำในโอกาสต่อไป
ว่าเพลงแจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเพลงแจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเนื้อเป็ดอ้วนก็กินได้เนื้อไก่อ้วนก็กินมีลูกชิ้นอ้วนก็กินได้ทอดไข่อ้วนก็กินมีแต่ไม่มีหีว่าอยู่ไม่ได้ ว่าเพลงแจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเพลงแจ๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทยเนื้อเป็ดอ้วนก็กินได้เนื้อไก่อ้วนก็กินมีลูกชิ้นอ้วนก็กินได้ทอดไข่อ้วนก็กินมีแต่ไม่มีหีว่าอยู่ไม่ได้ อาจอดเกียวอา อาเชียสวาลาแล้วค่ะ ฝากให้หมาลำไปไส้ 1,000ค่ะฝากพันทางกับ500ขอบคุณค่ะ
เพิ่นบ่ปลูก
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะ จากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ 1,000 บาทนะคะ ขอบคุณ